ปลูกข่าปลูกขิง
วันนี้เราก็จะพามาปลูก ข่าปลูกขิงครับหลังบ้านเดี๋ยวขอตั้งกล้องครับ ไม่มี มือกล้องให้ครับ ตากล้องให้ เราต้องใช้ตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวพื้นที่ที่เราจะปลูกครับ ก็ตรงนี้ครับเห็นต้นข่าครับ หลังหลังต้นข่า
นี่นายทำอะไรเจียวๆอีกแล้วเหรอ
นี่ก็มีหลานชายมาด้วยครับ
เอา
อยู่ข้างๆครับ แต่ว่าตั้งกล้องอยู่ครับ
ถ่ายได้เดี๋ยวไม่รู้
ไปครับ เดี๋ยวเรามานี่ครับ ตรงที่ผมจะไปปลูกครับ เดี๋ยวเอาถุงขาห้อยครับ เนี่ยครับเราก็จะขุดสับปลูกแถวนี้ครับ เพราะว่าตรงนี้มีร่มไม้อยู่ เพราะว่า พืชชนิดนี้ไม่ต้องการแสงแดดมากครับ ชอบร่มไม้ลำไรลำไรครับ
เห็นลุงอยู่
อันนี้เราก็มากับหลานชายนะครับ
เห็นลุงอยู่ ยืนอยู่ตรงนี้นี
หลานชายก็เป็นคนดูกล้อง้ให้นะครับ นี่เราก็ขุดพื้นที่ปลูกครับ วันนี้ก็ถางหญ้าออกนิดหน่อยครับ ให้หญ้ามันปกคลุมบ้างครับ เพราะว่าจะได้คุมความชื้นไว้ ช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกครับ ทิ้งช่วงมาหลายวันแล้ว เดี๋ยวเราลงลงหัวข่าหัว ขิงกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราเทออกมาเลยครับ อันนี้เราก็จะเลือกปลูกนะครับ ปลูกสับปลูกแถวๆนี้ครับ เพราะว่าพื้นที่เรา ที่แบบดินร่วนๆก็มีไม่ค่อยเยอะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวกกระชายพวกข่าอยู่ครับ ที่ปลูกไว้ก่อนหน้านี้ นี่ก็เป็นหลานชายครับ ก็มาอยู่ด้วย มาช่วย มาช่วยดูครับ มากวน ครับ นี่เป็นหลาน หลานชายครับเป็นกำลังใจให้ครับ
โย่สนุกว่าฉันอยู่ในห้องมองไปแบบตามใจไปนะเด็กแล้วซึ่งมันซึ่งบางบอกแต่แบบซึ่งมันซึ่งบอกเยอะๆเยอะๆเยอะๆ มันเป็นเรื่องมองเราเราเด็กว่านั่น เดี๋ยวทำทำอย่างไรอ้าว ลุง มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ยังไม่ทำอะไรอ่ะ ลุงไงเนี่ย ลุง เนี่ยเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
ก็ใครมาชมคลิปนี้จบก็ขอขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้
ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ